เรื่อย หยุดไปเรื่อยๆ
นิ่งไปเบาๆ สบายๆ แล้วเราก็อธิษฐานจิต ด้วยอานุภาพแห่งบุญทุกบุญดังกล่าว กระทั่งบุญที่เราได้ เจริญสมาธิภาวนา ให้เราสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บาปกรรมอันใด ที่ทำให้ใจตกต่ำนำไปสู่อบาย ก็อย่าได้กระทำให้ดำเนินชีวิต ถูกต้อง ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต คิดสร้างบารมีอย่างเดียว ไปจนกระทั่งหมดอายุไข มันละโลกไปก็ให้ไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรี วงบนพิเศษเขตบรมบริษัท มาถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบารมี ก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้สมบูรณ์ ที่จะทำให้ได้สร้างบารมีได้ สะดวกสบาย จนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม หลักอธิษฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันในชาตินี้ เรายังสร้างบารมีอยู่ ให้ร่างกายเราแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุขัยยืนยาว สร้างบารมีกันไปนานๆให้มีสายสมบัติ เชื่อมโยงทรัพย์หยาบให้เราได้มาสร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอบอุ่น เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เราได้เข้าถึงธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประกอบหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ท่านได้บรรลุ อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายได้ อย่างถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ก็อธิษฐานกันไปอย่างนี้ นะจ๊ะ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สา
สา
ธุ
ธุ เมื่อทุกท่านได้กลั่นกายวาจาใจของเราให้ใสให้สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วนะจ๊ะ อันดับต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบเพื่อที่จะได้เตรียมกล่าวคำถวายเป็นอันดับสืบไปนะจ๊ะ ขันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมะการังกะโลมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ขอเรียนเชิญเปรมิสุภัตราตรียกุล ได้เปิดไมค์และกล่าวคำถวายเป็นลำดับสืบไปนะจ๊ะ
มะยัง ภันเต
อิเมมะยังภันเต
อิมานิ
เต
ปะเต
ปะเต
สะปะริวาเร
สะปะริวาเร
สะปะ ริวาเร
ภิกขุสังฆัสสะ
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 โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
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 อิเม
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 ปะเต
ปะเต
ปัต
สะปะริวาเร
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 ปะฏิคคัณหาตุ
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 อัมหากัง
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 ทีฆะรัตตัง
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 ตายะ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สุ ยะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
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 ขอ ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ขอ
บาตรทั้งหลาย
ถวาย
บาตรทั้งหลาย
บาตรทั้งหลาย
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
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 แด่พระภิกษุสงฆ์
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 ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอ
จงรับ
จงรับ
บาตรทั้งหลาย
บาตรทั้งหลาย
บาตร ทั้งหลาย
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
บริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์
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 เพื่อความสุข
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 เพื่อมรรคผลนิพพาน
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 แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอด กาลนานเทอญ
สา ธ
อนุโมทนา
ุ เมื่อท่านเจ้าภาพผู้มีบุญกล่าวคำถวายบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญกล่าวคำถวายล่มนะจ๊ะ เปิดไมค์แล้วก็กล่าวคำถวายร่มจ้า
มีมีร่มด้วยเหรอคะเดี๋ยวนะคะ
จ้า
พอดีอาเจส่งมาให้มีแต่บาทสองอันเลยค่ะหลวงพี่
เอาเหรอ
<laughs> ไม่มีร่ม
เออโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่ส่ง ไปในกลุ่ม
ส่งร่มให้
ได้จ้ะ
โอเค
ได้ได้เดี๋ยวส่งรอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่า อะไรจากกันเองทั้งนั้นแหละ <laughs> อ้าวส่งไปแล้วจ้า
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ฉัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ฉัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ร่มทั้งหลาย
ร่มทั้งหลาย
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ร่มทั้งหลาย
ร่มทั้งหลาย
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สาธุ
เมื่อท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านนะจ๊ะได้กล่าวคำถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วอันดับต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านส่งใจมายังพระอุโบสถวัดบทบนบางคูเวียน ให้ทำความรู้สึกว่าเรามาอยู่ต่อหน้ารูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่เราได้ร่วมหล่อด้วยทองคำ ทำจิตให้ผ่องใสทำความรู้สึกว่าเราได้มาถวายบาตรและร่มด้วยมือของเราเองเลยนะจ๊ะ บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้วขอเชิญท่านผู้มีบุญถวายบาตรได้นะจ๊ะ สาธุ เมื่อท่านผู้มีบุญถวายบาตรเสร็จแล้วอันดับต่อจากนี้ไปถวายร่มจ้ะ สา ธุ เมื่อทุกท่านได้ถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายเพื่อเตรียมรับพรพระเป็นอันดับสืบไปจ้ะ ตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนึกหวังสิ่งใดในสิ่งที่ดีให้สำเร็จสมปรารถนา มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญ ตั้งใจกราบพระประธานและกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่กันนะจ๊ะ กราบ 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 ตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะจ๊ะ สาธ
สา ธุ
ุ
เมื่อทุกท่านได้รับพรพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นก็เป็นเครื่องหมายแสดงว่ากิจกรรมสั่งสมบุญวันนี้ของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แล้วนะจ๊ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพผู้มาเป็นผู้แทนในการกล่าววันนี้ได้แก่กัลยาณมิตรสุภัตราตรียกุลนะจ๊ะ สาธุ นะ เป็นสาวน้อยวัยสดใสที่สุดในห้อง zoom นี่เลย <laughs> เข้ามาครั้งแรก สาธุ สาธุ อย่าเพิ่งปิดหน้าจอหน้าหน้ากล้องนะจ๊ะ อันดับต่อจากนี้ไปเราก็จะมี ทำให้ถูกหลักวิชาด้วยการอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน เดี๋ยวจะหลวงพี่จะเปิด หน้าจอแต่ละท่านให้ได้อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะจ๊ะ น้องเกียงจะได้ทราบนะ อย่าเพิ่งปิดหน้าจอ อันดับแรกเลยขอเชิญโยมอาจารย์กุณฑลีจ้า สาธุ แล้วก็พี่มานิตพี่นงนาถนะจ๊ะ เชิญจ้ะ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรสุภัตรานะคะ รู้สึกทำให้จอภาพวันนี้สดใสมากเลยค่ะ รวมทั้ง ผู้มีบุญที่มาร่วมบุญทุกท่านนะคะ อาจจะขอ ขอกล่าวเป็นเป็น ร้อยกลองสักนิดนะคะ ด้วยบุญกุศลล้ำที่ท่านทำโปรดนำชัย ผลบุญปกป้องภัยอายุไขให้ยาวนาน ร่มเย็นและเป็นสุขนิราชทุกข์พ้นบ่วงมาร ทวีทรัพย์มหาศาลทวีทานบารมี ให้สมปรารถนาบุญรักษาแข็งแรงดี พรั่งพร้อมยศศักดิ์ศรี โชคลาภมีบังเกิดมา บรรลุธรรมง่ายดายธรรมกายใสโสภา หลวงปู่โปรดเมตตา พาสู่ดุสิตบุรี
สาธุอันนี้บทใหม่นะเนี่ยเพิ่งได้ยินนะนะโอ้สาธุสาธุ
เวอร์ชั่นสามค่ะ
โอ้เวอร์ชันสามเหรอ หลวงพี่นี่หูแชร์แหมจริงๆเลย ยังไงส่งส่งมาในไลน์ให้หลวงพี่ด้วยนะจ๊ะจ้ะ อันดับต่อไปพี่มานิตจ้าเชิญจ้า
พี่มณิษฐ์มีเวอร์ชั่นไหนหรือเปล่า
ครับ ก็กราบนมัสการพระอาจารย์ครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านโดยเฉพาะคุณสุภัตรานะครับที่เป็นเจ้าภาพกล่าวในวันนี้ก็ขอให้ คุณสุภัตราและผู้มีบุญทุกท่านนะครับให้ มีแต่ความสุขความเจริญให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆนะครับ ปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ได้ ให้ได้สมบัติจักรพรรดิสั่งให้คล่องนะครับแล้วก็ ให้ ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ แล้วก็ให้ได้เข้าถึงธรรมกันทุกท่านเลยนะครับ
สาธุอันดับต่อไปพี่น้องนาฏจ้า
<coughs> นมัสการค่ะพระอาจารย์ก็
จ้า
ขอโมทนาบุญนะคะโดยเฉพาะ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกๆคนทุกๆวันนะคะก็โดยเฉพาะเจ้าภาพในวันนี้นะคะคือน้องสุภัตราของเรานะคะก็ขอให้น้องสุภัตราของเราค่ะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะให้สมบูรณ์ผลผลทุกประการไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าฉันใดก็ตามนะคะขอขอคำว่าไม่มีอย่าปรากฏแก่น้องสุภัตรานะคะก็ขอให้น้องสุภัตราก็มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะก็ คิดสิ่งใดขอขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะขอให้ร่ำรวยเงินทองและร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะคะก็ได้สร้างบุญสร้างบารมี ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมนะคะแล้วก็ให้มีทุกๆอย่างทุกๆทุกสิ่งนะคะไปทุกภพทุกชาตินั่นเลยนะปรับถึงที่สุดแห่งธรรมเลยนะคะสาธุสาธุค่ะ
สาธุ
พี่น้องนาก็เวอร์ชั่นเดิมนะคะจะขอ
<laughs> อ้าวก็ต้องเกียงเปิดไฟแล้วก็กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านหน่อยนะจ๊ะขอเชิญจ้ะ
นมัสการค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเอ่อพี่ๆทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลอนหรือว่าคำ คำอวยพรต่างๆยังไงก็ขอให้ได้พี่ได้ได้รับกลับไปด้วยเช่นกันนะคะก็ประทับใจมากกับการกล่าวนำกล่าวในวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะอาบุญมาฝากค่ะ
สาสาธุค่ะสา
อย่างนี้ก็ต้องมากล่าวอย่างน้อยเดือนละหนึ่งหนนะจ๊ะทุกทุกเดือน
สาธุค่ะ
<laughs> จ้ะจ้ะจ้ะนี่บอกเคล็ดลับบอกเคล็ดไม่ลับนะบอกจะเรียกว่าอะไรดี เอ่อคือในห้อง zoom เนี่ยมีคนชื่อเกียงสองคน แล้วก็สุภัตราเหมือนกันด้วย <laughs> เออจ้ะแล้วก็แม่หลวงพี่ก็ชื่อเกียงเหมือนกัน
ชื่อดี
จ้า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  ก็อนุโมทนาบุญทุกท่านนะจ๊ะท้ายที่สุดนี้หลวงพี่ KUSOL ก็ขออนุโมทนาสาธุการขออาราธนาบารมีธรรม พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บุญบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ให้ปกปักคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านแข็งแรงร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีให้สำเร็จสมปรารถนา มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญสาธุ จ้า